กับผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐได้เข้าชื่อเสนอยติอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีพฤติการอันไม่อาจไว้วางใจได้ให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปอีก ประเด็นแรกการนโยบเดินในเดินดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลววันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน แสนสาหัสเกิดปัญหาทุกข์ยากทุกขัวละแหงปัญหาปากท้อง ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญาพนักงานถูกเลิกจ้างบริษัทห้างร้านปิดกิจการจำนวนมากการแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดผิดที่ ผิดทางประชาชนเกิดปัญหา หนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบหนี้ครัวเรือนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาข้าวโพดข้าวมันสำปะหลังราคาอ้อยปาล์มน้ำมันพืชผลทางการเกษตรตกต่ำตลาดหุ้นดำดิ่งเศรษฐกิจไทยมืดมนรัฐบาล กลับนิ่งเฉยไม่มีมาตรการใดๆ มาแก้ปัญหาปากท้อง ให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆผมพยายามเอาใจช่วยท่านนายก ให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้สำเร็จนะครับ เพราะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเคยบริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อนด้านธุรกิจมาก่อนคงมีประสบการณ์ที่จะมาช่วยประเทศชาติได้บ้างแต่ปรากฏว่า นายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ซ้ำยังถอยหลังไปอีก จน ดี พี จี ดี พี ของไทย ลังท้ายในกลุ่มอาเซียนประเทศอาเซียน และที่สำคัญคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขาดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจ ด้วยการตัดงบประมาณ นับแสนล้านบาท ที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจแต่นายกรัฐมนตรีกลับเอาเงินก้อนนี้ ไปแจก เงินหมื่นซึ่งธนาคารโลกและกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผล ควรกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการต่างๆแทน ถ้านายกรัฐมนตรีได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้าน วันนี้คนไทยคงจะไม่ลำบากทุกใจในเรื่องปากท้องอย่างแสนสาเหตุสาหัสเช่นนี้ ท่านจะนำพาประเทศให้รอดพ้นปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรประเด็นต่อมาผมห่วงประเทศชาติเป็นอย่างมากและไม่สบายใจต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคง คือเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่วันนี้ ท่านพาประเทศชาติสู่ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเล มูลค่ามหาศาล ที่น่าเศร้าใจ คือลูกเรือของประเทศไทย ที่นายกรัฐมนตรีรับปากว่าจะนำกลับมาแต่นี่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้กลับในฐานะที่ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิตเป็นผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมทราบดีว่างานด้านผลงานด้านความมั่นคง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ จำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ในหลายๆมิติอย่างมาก ผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจ ในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์ แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่งประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่น มาซ้อมมือได้นะครับ ประเด็นที่สามการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถานบันเทิง ครบวงจร ที่เรียกว่า Entertainment Complex รัฐบาลพยายามที่จะผลักดันมันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ขอย้ำว่าคาสิโน จะนำชาติไปสู่ความหายนะ อันตรายอย่างที่สุด เพราะจะทำให้สังคมอ่อนแอและเกิดธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมากซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปละละเลยในเรื่องต่างๆก็ส่งผลให้ไทย ได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงินธุรกิจสีเทา ปัญหายาเสพติด อาชญากรรมและพนันออนไลน์มากมายอยู่แล้วอีกประเด็นสำคัญคือ นายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญหมายเลขตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ท่านได้ทำนิติกรรมอำพรางยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการถือหุ้นบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็น ที่ดินธรณีสงฆ์ ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด นอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัว มากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ท่านประธานที่เคารพการที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรี ได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้เป็นไป ขอให้ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไป ผมจะเป็นผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเองทั้งหมดที่เปล่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอคติ แต่ ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการสสของพรรคพลังประชารัฐอีกสี่ท่านจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูดผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ ผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่างส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญามีความอ่อนน้อม แต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ประชาชนจะชื่นชมและยอมรับท่านเองครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับโชคดีครับ
ขอบคุณ ไม่ต้องตบมือครับไม่ต้องไม่ต้องตบมือครับ ต่อไปครับท่านนายกรัฐมนตรีจะขอ ชี้แจงครับเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่านค่ะ เชื่อว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีทาง สมาชิกทางฝ่ายค้านนะคะขึ้นมาอภิปราย ในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายท่านนะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะ ตอบทุกๆหัวข้อนะคะจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ สำหรับสมาชิก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้อาวุโสนะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ สิบนาทีนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ